ท่าน ฉันเจอมาเยอะ แต่ฉันไม่พูด ทำไมไม่พูดละโยม ฉันเป็นใบ้ ฉันเจอมาเยอะ แต่ฉันไม่ตอบโต้กลับไป ทำไมละโยม ฉันหูหนวก ฉันเจอมาเยอะแต่ฉันไม่เคยทำร้ายเขากลับไปทำไมละโยมเพราะฉันตาบอดมองไม่เห็น บางครั้งนะโยมเมื่อเราแกล้งตาบอดบ้างแกล้งหูหนวกบ้างแกล้งเป็นใบ้บ้างแกล้งไม่ได้ยินแกล้งไม่เห็นแกล้งไม่รู้ไม่ชี้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ มันอยู่ได้แต่ถ้าไปรู้หมดทุกเรื่องคนนั้นด่าฉันเก็บไว้จำไว้จำจำจำคนนั้นว่าคนนั้นนินทาแกล้งไม่รู้แกล้งไม่เห็นแกล้งไม่สนใจอยู่ได้แต่ถ้ารู้ทุกเรื่องอยู่ยาก บางอย่าง ถ้าเก่งเสียทุกเรื่องก็ไม่ปลอดภัยบางอย่างก็ต้องแกล้งโง่แกล้งไม่เห็นแกล้งไม่ได้ยินแกล้งไม่รู้ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเป็นความสุขกับชีวิตของเรา